สวัสดีค่ะผู้ชมทางบ้านนะคะวันนี้นะคะมาเจอกับจูนอีกเช่นเคยนะคะสำหรับเทคนิคดีๆในเรื่องของอาหารและโภชนาการนะคะในวันนี้ค่ะจูนมีวิธีนะคะในการเลือกเนื้อสัตว์ไขมันต่ำกันนะคะหลายๆคนอาจจะมองว่าเอ๊ะเนื้อสัตว์ประเภทไหนนะที่จะมีไขมันที่น้อยนะคะแต่จริงๆแล้วเนื้อสัตว์ถ้า พูดกันตามความเป็นจริงแล้วนะคะที่มีไขมันน้อยที่สุดก็คือจะเป็นในเรื่องของปลา นะคะปลานะคะถ้าเป็นไก่คุณก็อาจจะต้องเลือกในส่วนของที่เป็นอกหรือสันในนะคะตัวนี้จะมีไขมันที่น้อยนะคะแต่ว่าทีนี้ในหลายๆคนอาจจะมองว่าเอ๊ะแล้วแบบเวลาเราไปซื้ออาหารนอกบ้านเราไม่สะดวกเลยที่เราจะไป มองหรือว่าจัดหาแบบประเภทเนื้อสัตว์ที่แตกต่างอย่างนี้นะคะง่ายๆเลยค่ะเพียงแค่คุณดูหรือคุณสั่งเมนูที่ไม่มีเนื้อสัตว์ติดมันนะคะแค่เท่านี้เนี่ยคุณก็สามารถ adapt แล้วก็ประยุกต์ในการทานได้แล้วนะคะไม่มีปัญหาเลยนะคะแต่ขอแอบฝากนิดนึงนะคะในปลาที่ไขมันสูงก็มีเหมือนกันนะคะที่จูนบอกก็คือเจ้าปลาสวายเนี่ยแหละค่ะสังเกตไหมคะถ้าใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ของการทานผัดเผ็ดนะคะเอาปลาสวายไปแปรรูปเมนูนะคะคุณจะเห็นว่ามันจะมีมันมากนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะพยายามปรับระมัดระวังนะคะแล้วก็พยายามเลือกเมนูปลานะคะที่ไม่มีความมันอย่างนี้นะคะเพื่อที่คุณจะได้ลดน้ำหนักแล้วก็ไม่เกิดความเข้าใจผิดนะคะแต่นอกจากนั้นค่ะในสิ่งที่หลายๆคนอาจจะยังเข้าใจผิดอยู่ซึ่งวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าภูมิใจนำเสนอมากๆเพราะว่าหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าอาหารทะเลนะคะเป็นผลเสียกับการลดน้ำหนักนะคะตรงนี้ขอออกมาโต้แทนน้องปลาหมึกน้องกุ้งเลยเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเขาไม่ได้มีไขมันสูงอย่างที่คุณเข้าใจนะคะไขมันเนี่ยจะมี2แบบนะคะถ้าในกรณีของอาหารทะเลอย่างเช่นพวกกุ้งพวกปลาหมึกต่างๆเนี่ยไขมันที่ทำให้คุณอ้วนนะคะก็คือพวกไตรกลีเซอไรด์เนี่ยจะน้อยมากจัดอยู่ในคลาสของเนื้อสัตว์ไขมันต่ำนะคะแต่ถ้าเป็นไขมันคือคอเลสเตอรอลในเลือดนะคะที่เราพูดไปเมื่อวันอังคารเนี่ยตรงจุดนี้ก็คือในเรื่องกุ้งปลาหมึกคุณต้องหลีกเลี่ยงนะคะเพราะฉะนั้นแยกเป็น2ประเด็นให้ชัดเจนนะคะถ้าคุณมีไขมันในเลือดคุณต้องปรับกุ้งกับปลาหมึกหรืออาหารทะเลอื่นๆลดลงนะคะแต่ถ้าคุณมีไขมันที่ทำให้คุณอ้วนคือไตรกลีเซอไรด์สูงเนี่ยคุณทานได้นะคะแต่ว่าประเด็นหลักที่คุณไปทะเลกันแล้วเนี่ยคุณรู้สึกว่ามันจะทำให้คุณอ้วนนะคะแนะนำสำคัญเลยเมนูที่คุณเลือกนะคะอาจจะพยายามระมัดระวังเมนูที่จะแปรรูปเป็นของผัดของทอดนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ย คุณก็จะไม่โยนความผิดให้กุ้งกับปลาหมึกอีกต่อไปนะคะเพราะฉะนั้นนะคะในวันนี้ได้เทคนิคดีๆไปแล้วนะคะในวันพรุ่งนี้วันพฤหัสนะคะเรามาดูกันว่ามีเทคนิคอะไรมานำเสนอสำหรับวันนี้นะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ